คนโง่มักจะพูดคำว่าไม่ แล้วคุณล่ะโง่ไหม <laughs> คุณผู้ชมครับ คนโง่มักจะพูดคำว่าไม่นะ แล้วคุณผู้ชมล่ะ โง่หรือเปล่า ให้ตอบว่าไม่หรือโง่ให้เลือกเอาครับ <laughs> คุณผู้ชมโง่หรือเปล่า ให้ตอบสองอย่างครับขี้โกงนะ ไม่กับโง่ โง่หรือเปล่า ให้เลือกตอบนะ <laughs> บังคับด้วยนะ บังคับให้ตอบนะ โอ้ คุณผู้ชมครับ สิง <laughs> นี่คือพริกคุณผู้ชม พริกสดนะ แดงๆเลยสองเม็ด <sighs> คุณผู้ชมคิดว่าเผ็ดไหม คิดว่าจะเผ็ดไหมเอาสองเม็ดเนี่ย <sighs> เดี๋ยวทำใจแป๊บนึง ผมว่าต้องเผ็ดแน่นอนเลยคุณผู้ชม <sighs> คุณผู้ชมคงคิดว่าผมจะกินใช่ไหม ถูกต้องแล้วครับ ผมไม่กินครับ <laughs> ใครเย็นบ้าไปกินนะ <laughs> กินเข้าไปก็มีหวังน้ำตาร่วงนี่ครับ โอ้โห เอามาให้ดูเฉยๆว่าคือพริกนะ นี่เป็นพริกสดนะครับ พริกสดก็สีแดงๆเออ ถ้าพริกไม่สดมันก็จะ มันก็สีแดงเหมือนกันนี่นะ <laughs> แต่ผลมันก็จะอาจจะไม่เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนะ เอาไว้ดูเฉยๆครับคุณผู้ชม โอ้คิดอะไรเยอะ ไม่กินหรอกเผ็ดนะ ตั้งแต่มะนาวเลยเมื่อวานเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับ ก่อนที่ไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะคุณผู้ชม และที่สำคัญครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะ อีกหนึ่งแสน subscribe เราจะเข้าสู่ห้าแสนแล้วนะคุณผู้ชม ช่วยกันกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับคุณผู้ชมเพื่อการไม่เสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันดีกว่า จะเกรียนและจะฮาแค่ไหนสำหรับ อี พี นี้ ไปเลยกันเลยครับ ถ้าคลิปนี้ถึงห้าแสนวิวแล้วผมจะกินพริกให้ดู โอเคนะ ช่วยกดแชร์ด้วย ถ้าห้าแสนวิวนะ ผมกัดโชว์เลย จริงๆ ถ้าถึงนะ เออ ผมมีไอเดียใหม่มาเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวมา stream นอนกับคนดูไหม <laughs> เราจะนอนไปพร้อมกันนะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะ อะไร
All my team.
โอ้ศัตรู
I'm gonna kill you.
เอา <laughs> ฆ่าเพื่อนตัวเองซะงั้น เออ เอา
<laughs> No, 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 no.
เก็บศพเหรอ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทำไมถังแดงมันถึงมีแล้วมันถึงแบบไอ้นี่ขึ้นมาอีกได้เมื่อกี้เนี่ย จัดฉากแน่นอน
นายเองก็เป็นได้นะฮีโร่น่ะ
อืม
ほら、がんば
นายเองก็เป็นได้นะคนที่นั่งรอเรียนออนไลน์ เฮียจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงหนึ่งทุ่มนาทีควาย
โอ้ยเด็กนี่ ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นนะ ข้ามถนนอ๋อรถ <laughs> อ้าว <laughs> รถวิ่งผ่านไม่กลัวนะโดนหมาชนนะโอ้ยบัคสิทธิ์ขั้นสูง แปดพัน ขั้น
มันบั๊กหรือเปล่าครับผม สัปดาห์ที่สอง ได้สิทธิ์ขั้นสูง แปดพัน ครับผม สร้างความเสียหาย สามสิบ damage ด้วยปืน เอส เอ็ม จี จะได้สิทธิ์ขั้นสูง
ฮะ
แปดพัน ขั้น
โอ้โห
คือเยอะมากๆเลยครับ ใครเป็นเหมือนพี่บ้าง หรือพี่บั๊กอยู่คนเดียว ไหนใครเป็นกดหนึ่งหน่อย
อือหือเดี๋ยวผมต้องเข้าเกมไปดูแล้วของคุณผู้ชมเป็นไหม เดี๋ยวค่อยไปดูดูคลิปให้จบก่อนค่อยไปพร้อมกัน คิว แอนด์ เอ คนถามก็เนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ จริงๆผมเห็นคำถามร้อยละแปดสิบพี่พิมพ์ได้กับพี่เจนหรือยัง
<laughs>
เป็นไรวะ เป็นอะไร
เออ
มึงบอกกูดิ เป็นอะไรผมอยากรู้ทำไม
คำถามมีตั้งเยอะแยะ
โอเคครับ นอนจับมือ ก็จบไปทั้งหมด
เออแบบพวกคนดูอ่ะมันทำไมแบบชอบถามพวกยูทูบเบอร์ถามทุกคนเลย คิว แอนด์ เอ มีมีทุกคนนะเคยแบบจุดๆๆกับคนนั้นคนนี้ไม่คือแบบทำไมต้องชอบถามอย่างนี้ด้วยผมไม่เข้าใจคนดูเหมือนกันนะ <laughs> เจอทุกช่องนะช่องไหนทำก็โดนอย่างนี้ตลอดนะบริษัทหาไม่จำกัด
นี่มึงเสียใจหรือของขึ้นเนี่ย
อืม
อย่าเลย
<laughs>
ดีน้องเอ้ย
เนี่ยโรเบิร์ต
เผลอแป๊บเดียววิญญาณนักแสดงมันลงตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แจ๊คอย่าเอาหัวโขกแบบนั้น
ใครเนี่ย ฮะ
อย่าไปคิดมาก
ใครอะเมื่อกี้เนี่ย
ความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับเกม action เอาตัวรอดบนมือถือนะ
เออ
ที่หาผู้ชนะเพียงคนเดียวในสนามรบเข้าใจไหมแจ๊ค และที่สำคัญนะอิสระทุกการควบคุมลุยได้ทั้งแบบเดี่ยวและทีมเกมเนี่ยกระชับเร้าใจจบไวมันที่ไหนก็ได้
นี่ เออ
โหลดก็ฟรีเล่นง่าย ฟรีไฟเลยดีกว่า
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ คนเราอย่ามองแคบมองให้กว้างไว้แบบพี่เต๋เขา
จีเอ็มนั่งอยู่คนเดียวนะ
ใช่ ฟรีไฟเลยฟรีไฟ
เออ มาแค่นี้ก็ออกมาเนาะอะไร พวกคนสวยๆแม่งชอบแต่คนรวยไม่ใช่เรานะ รู้แล้วกูหมายถึงคนสวย <laughs> ไม่ใช่เรานะรู้แล้วกูหมายถึงคนสวย <laughs> แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย อะไรตัดแต้มชิวๆ
เก็บแต้มหอ
หืม
เก็บแต้มหอ
เก็บแต้มเหรอ
เอาไปกิน
<laughs> โอ้ ให้กูนั่งอยู่ดีๆของกูก็ไม่ได้เนาะกูอุตส่าห์เขียมไม่ไปยิงใครแล้ว <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมเหนือฟ้ายังมีปล่องนะ <laughs> โอเครอเก็บขั้นเดียวพอ อืมชัดเจน <laughs> ชัดเจนนะขั้น แปดพัน นะแรงสู้ไม่ไหวต้องสู้ด้วยสมอง มันก็เหลี่ยมเกิน โอ้ย นิดเดียวนะไม่มีคนดูก็จะลง ลองมองมุมซ้าย โง่จังนี่มุมขวา อ้าว แค่นี้มึงยังมองผิดเลยสมควรแล้วที่รักคนผิดคิดไปเองฝ่ายเดียว สั้นๆแต่ได้ใจความนะคุณผู้ชมเขาบอกมองซ้ายนะมึงกลับมองขวานะ <laughs> ก็มือมึงชี้มาอย่างนี้นะโอ้ยเนาะ บราซิล
Argentina.
อาร์เจนตินา
Colombia.
โคลัมเบีย
ไทยแลนด์
<laughs> ไทยแลนด์ <laughs> โอเค number one เลยไทยแลนด์นะหกสิบนาทีที่รอคอย อืม อืม หลายนาทีผ่านไป <laughs> ก็รอนานเกิน เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ แล้วไปนะ แล้วไปล้างหวีนะ อ่า ห้าเก้า <laughs> หกสิบนาทีที่รอคอยคุณผู้ชมจำโป้งล่างได้ไหม นี่ครับ
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
อ่า
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
โป้งล่าง <laughs> โอ้ย โป้งล่าง <laughs> กุญแจดังโป้งล่างนะฮ่าฮ่าแม่ถึงกับซึ้งน้ำตาไหล
เมื่อน้องชายกูอยากจะบอกฝันดีแม่
อ่า
แม่ครับ หลับให้สบายนะครับ
<laughs> บอกฝันดีแม่ โอ้ย ไอเด็กนี่ โอ้
Você é rato, hein, dog?
อะไรคุณผู้ชม อ๋อชุบเพื่อน อุ้ยโดน ยิงโดนยิง
Porra, todo mundo tirando aqui, porra.
อุ้ย
Caralho, lá de cima também, mano. Porra, time.
Eu tenho dinheiro pra salvar, vai.
โดนซ้ำพอดี เอา
Porra, me salvei.
<laughs> เกิดพอดีนะ ชุบตัวเองพอดีนะ อะไรเอาไปพังกำแพงทำไมอ่ะ เอา <laughs> เออ เออ มันดื้ออย่าไปช่วยมันปล่อยมันไม่นั่นแหละนะ ไม่มีอะไรทำนะ ไอ้นี่ เคยได้ยินแต่หมาหมู เพิ่งเคยเห็นแมวหมูก็มี แมวหมูยังไงอะ แมวหมู ไหนแมวหมู เฮ้ย อ๋อแมวหมูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคยมี ไม่ใช่มีแค่หมาหมูแมวหมูก็มี แมวหมูก็มีอย่าเล่นอย่าเล่น เออ เออคาถาแยกเงาพันล่างนะเห็นไหมหมามันลืมงงแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเบนกูมีแฟนแล้วนะเว้ย
เฮ้ยจริงวะหน้าตาอย่างมึงเนี่ยนะหลอกหมาหมาก็ไม่เชื่อหรอกมึงเชื่อป่ะพัด
อ่า อ่า
ไม่เชื่อ
นั่นไงหมายังไม่เชื่อเลย
อ่า
เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้เชื่อเชื่อเชื่อ
เออเชื่อ
มีแต่หมาเท่านั้นแหละที่เชื่อ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งดีกว่า
อ่า
เห็นไหมหมาเริ่มงงแล้วหมาเริ่มงงแล้ว
มาเริ่มงงแล้ว โอ้ย กูตอบมาไหนกูก็ไม่รอดนะ เฮ้ย จังหวะมันเข้าอ่ะ จังหวะมันเข้าอ่ะทุกคน skin ปืนฟรีไฟใหม่ skin อะไรอ่ะฮะ เฮ้ย มัน skin อะไรอ่ะ มันยิงไปทางไหนอ่ะ โอ้ยคนโง่มักจะพูดคำว่าไม่ แล้วคุณล่ะโง่ไหม คุณผู้ชมครับ คนโง่มักจะพูดคำว่าไม่นะแล้วคุณผู้ชมล่ะโง่หรือเปล่าให้ตอบว่าไม่หรือโง่ให้เลือกเอาครับ คุณผู้ชมโง่หรือเปล่าให้ตอบสองอย่างครับขี้โกงนะไม่กับโง่โง่หรือเปล่าให้เลือกตอบนะ บังคับด้วยนะบังคับให้ตอบนะโอ้ เหยียดเคปักธงใส่ สนามมวยตัวนี้ เฮ้ยเหยียดเค อย่างเฟี้ยวเลยช็อตนี้ เอา ไอ้พวกเหลี่ยมสมน้ำหน้านะ โอ้ย วิ่งไปเจอกับระเบิดเองนะโอ้เป็นไงบ้างครับผู้ชมถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับพบกันใหม่ที่หน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.